บอกเลยว่าเป็นวันแบบสัตว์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 เยอะแยะมากมาย
นี่พูดคำหยาบปะเนี่ย
animal animal animal
<laughs> ช่วยหาโคล่าด้วยนะ
เจอแล้ว
ไหน
นี่ไง เหมือนเลย นี่เลย เจอจิงโจ้สายพันธุ์ใหม่ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ นี่ <laughs>
อีโม
นกอีมู เขาบอกว่ากินดุมาก นี่นี่นี่โอ้โห
ปั๊บ ปั๊บโอ้โหดุจริงดุมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห สวยเลยอ่ะแค่ขึ้นมาแค่นี้ก็สวยแล้วไม่ต้องไปถึงตรงนั้นก็ได้นะครับผมว่า
แอบดูด้วยอ่ะ ฮะ
แต่มุมนี้มันสวยจริงๆนะเพราะว่า
ชอบชอบ
ไอ้คลื่นของออสเตรเลียมันแรงมากอ่ะ สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผม
สวัสดีค่ะ เมษาเอพิวค่ะ แล้วก็เบบี้ดิวค่ะ อยู่ตรงนี้
อยู่ใน car seat นะครับผมเราอยู่บนรถนะครับขับไปที่ Phillip Island ครับประมาณสองชั่วโมงจาก Melbourne airport นะครับในคลิปนี้เราก็ยังไม่เข้า
ครับผม
Melbourne นะ Phillip Island เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง destination นะที่เหมาะกับ
เด็ก
สไตล์เด็กครอบครัวมากๆชิลๆยาวๆไปครับขับรถใน ออสเตรเลียพวงมาลัยขวาด้านเดียวกับประเทศไทยแล้วก็ขับด้านซ้ายเหมือนเมืองไทยเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือพวกกฎจราจรต่างๆที่เราต้องขับตามเขานะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ขับไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเด็กน้อยนะครับใครพาเด็กมาก็อย่าลืม
อืม
ตอนเช่ารถคาร์ซีท
Car seat นะคะ ก็คือตอนเช่ารถเนี่ย เราต้องกด add on เพิ่มเติมเลยเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีให้เราระบุไปเลยว่าเด็กของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่นะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็นั่นแหละครับเดี๋ยวขับ road trip นะครับมุ่งหน้าไปที่ Phillip Island กันเลย
ยาว seagull โอ้โห พูดก้าวก้าวอินเตอร์ ใช่ป่าวะ หรือมโน
เขาพูดว่ากานึกว่านกเป็นกาเขาจะเรียกนกว่ากา
ไม่ ฉันบอกว่า seagull girl girl
Seagull โอเคครับ move มาอีกที่หนึ่งเลยนะครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายครับด้วยความวุ่นวาย
ก็คือว้ามาอย่างรวดเร็ว
อ่ะ
มาที่เที่ยวนะคะ อีกหนึ่งที่ในฟิลิปไอแลนด์ก็คือเคปวูลาไม
เคปวูลไมชื่อเหมือนคนไทยเลย
ฮะ
วูลไม
วูลาไมมันเป็น trail นะคะ สั้นๆ อะไรเงี้ย เพื่อที่จะชมวิว ก็คือเรียบแบบชายหาด
อืม
แล้วก็จะมีพวกแบบต้นมงต้นไม้หินเหินอะไรอย่างงี้ สวยงาม
เป็นเหมือนจุดแบบเขาเรียกว่า cliff
จุดชมวิวอ่ะเออชมวิว
นะครับจุดชมวิวเป็นเหมือนจุด inland
โอเค
ที่แบบเหมือนว่าสุดของขอบเกาะแล้วกันเอาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนหน้าผาเป็น
ครับผม
cliff เป็น pinnacle มีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับที่เขาจะบอกว่าเราอยู่ตรงนี้สามารถขับรถเข้ามาจอดได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินวนรอบกันนะครับว่าจะได้ขนาดไหนมา ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับเวลาดีมาก
ครับผม มีลมหน่อยๆนะคะ แล้วก็คลื่นซัดค่อนข้างแรงมากเลยแหละสูงด้วย
อืม จุดเด่นของออสเตรเลียอย่างหนึ่งคือชายหาดนะ
เดิน ทำไมเหรอ
ที่เขาเล่นพวกนี้กันไง เซิร์ฟไง พวกกีฬา extreme พวกอะไรพวกนี้เขาจะดังมากที่ที่ออสเตรเลีย
เซิร์ฟเออ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สวยมากเลย
ว้า ว
โอ้โห สวยจริงนะเนี่ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เห็นไหมคลิปด้านหลังเราเนี่ยแหละ ที่เป็นแบบ
Pinnacle เหรอ
หินหินนะคะ
ก็เป็นจุดที่สวยมาก
สวยดี
ไม่แน่ใจว่าเราสามารถไปยังไงได้ไหมนะ เพราะว่าเมื่อกี้จุดที่รถขับมาได้เนี่ย
อ่า
อันนี้เหมือนจะเป็นจุดจอดสุดท้ายแล้ว
ครับ
แล้วก็มันมีทางเหมือนทางไป แต่ว่าถูกปิดอยู่
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ private property หรือเปล่า
คลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก
อยากให้เห็นคลื่นแบบโอ้โห
เน่ๆอะ
สูงกว่าเมืองไทยแบบมากๆเลยนะ สูงมากไม่น่าหรอกเขาชอบเล่นเซิร์ฟกัน เอาละครับ เดินเรียบชายหาดมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอเป็นเหมือนบันไดไม้นะครับ ที่ขึ้นมายังด้านบนของหน้าผานะครับ เพื่อที่จะเป็น trail ยาวต่อไปถึงตรง Pinnacle ตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้เจอกับคนท้องถิ่นนะครับ ที่เขามาเดินอยู่ที่นี่นะครับ ก็ถามเขาบอกว่าน่าใช้เวลาแบบประมาณสักครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าไม่ไหวนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านบนในสักจุดหนึ่งแล้วก็ดูวิวถ่ายรูปจากด้านบนนี้นะครับ เพราะตอนนี้ทิวทัศน์หลับตรงนี้ก็เริ่มเดิน trail ด้านบนนะครับ ที่จะไปที่นู่นนะครับ cliff สุดท้ายนะครับ ที่เป็นจุดสิ้นสุดของ trail นี้ แต่ว่าพุ่งตรงว่าเราคงไปไม่ถึงนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เดินอยู่ก็เห็นวาลาบีนะครับ สองตัวอยู่ข้างทางนี่แหละ แล้วก็บนนี้ scenery สวยมาก มองลงไปก็จะเป็นคลื่นที่ซัดเข้ามาตรงชายหาด สวยเลยอ่ะ แค่ขึ้นมาแค่นี้ก็สวยแล้ว ไม่ต้องไปถึงตรงนั้นก็ได้นะครับ ผมว่า
แอบดูด้วยอ่ะ ฮะ ตื่นมาแอบดูชมด้วยอ่ะ กินนมไปชมไป ฮ่า
โอเคครับ เดี๋ยวเราหยุดอยู่แค่นี้ดีกว่านะครับ อยู่ที่ตรงจุดนี้นะครับ สวยมากเห็นทั้งพระอาทิตย์ตกทางด้านหลังนะครับ แล้วก็เห็นทั้ง cliff ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นมุมเวิ้งโค้งพอดีเลยสวยมาก ก็หยุดถ่ายรูปเล่นตรงนี้นะครับ พอแล้วล่ะ แล้วก็ไม่เดินต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินลงแล้วก็กลับไปตรงลานจอดรถแล้ว บรรยากาศดีมาก อากาศดี ลมดี ทิวกินนม บรรยากาศชิล เปลี่ยนบรรยากาศในการกินนมครับ แต่มุมนี้มันสวยจริงๆนะ เพราะว่า
ชอบชอบ
ไอ้คลื่นของออสเตรเลียมันแรงมากอ่ะ มันกระทบหินปุ๊บมันยิ่งสวยอ่ะ
ใช่
มันมีความแบบสีขาวขึ้นมา มันมีความแบบฟองอากาศหรืออะไรอย่างงี้ไม่รู้อ่ะ กระทบยิ่งตรงแบบตรงยอด Pinnacle ตรงนั้นอ่ะ ตรงปลาย Pinnacle นั่นคือสวยมาก เพราะมันจะน้ำมันกระเซ็นแบบฟูฟู สวย สวยมาก สวยมาก สวยมาก
โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ของเราวันแรกในฟิลิปไอแลนด์
ชอบมากบรรยากาศยิ่งเป็นยามเย็นแบบนี้นะครับพระอาทิตย์ตกสวย
<laughs>
อย่าลืมเตรียมเสื้อกันลมมาด้วย
ครับผมตอนนี้คือแสงดีมาก
จริง
ชมพูสุดๆไปเลย เดินกลับไปที่รถกันแล้วก็เดี๋ยวไว้ไปเช็คอินโรงแรม
ใช่ครับ ขอปิดวันนี้ด้วยบรรยากาศจากเคปวูละไหมครับ Are you ready, buddy? Are you ready to go to Koala? Let's go! อ๋อครับผม สวัสดีวันที่ สอง ของการเดินทางอยู่ในฟิลิปไอแลนด์นะครับ วันนี้ก็เต็มๆครับ วันนี้เราจะที่ plan นะ test ที่สร้างของเรานะครับ ที่เราจะสร้างไว้ก็คือจะไปดูโคอาล่าไปดูเอ่อ Wildlife Sanctuary นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอ่อ Sunset with Penguin นะครับ แต่มาดูว่า test ที่สร้างของเราเนี่ยมันจะครบไหมนะครับ แผนที่สร้างไว้จะครบไหมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เดี๋ยวไปดูแล้วกันเพราะว่าเราจะไปเจอโคอาล่าตัวเป็นๆกันนะครับ แล้วก็พาทิวทัศน์ไปเจอโคอาล่าด้วย
บอกเลยว่าเป็นวันแบบสัตว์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 เยอะแยะมากมาย
นี่พูดคำหยาบวะเนี่ย
สัตว์สัตว์สัตว์ animal animal animal
<laughs> วันนี้ตะลุยฟิลิปไอแลนด์แบบสัสๆครับผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะออกไปหาโคอาล่ากันนะครับ ก็เป็นเหมือนป่าเลยล่ะ
ใช่
แล้วก็ให้โคอาล่าอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามแบบที่อยู่ของเขาเลยนะครับ
ต้นไม้
เป็นธรรมชาติเลย เราก็ต้องมองหากันเอง
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าแบบจับมาวางไว้นะ ช่วยหาโคอาล่าด้วยนะ
เจอแล้ว
ไหน
นี่ไง เหมือนเลย นี่เลย โคอาล่าส่วนใหญ่อะเขาชอบใช้ชีวิตตอนที่แบบเช้ามืด แล้วก็ตอนกลางคืน
อ่า
ตอนกลางวันอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะหลับแล้วสีมันก็สีเทาๆอ่ะมันก็จะกลืนๆนิดนึง
อืม นอนเหรอ อืมกลืนๆหน่อยนั่นไงไอ้จอ
ไหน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 
นั่นไงเห็นละ
เฮ้ยใช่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 นี่ไงนี่ไง
นี่ บอกแล้วหลับอยู่ตาดีได้ตาร้ายเสีย
นี่ไง
กระดิกหูด้วยดูสิเขาฟังอยู่ปะเนี่ยโอ้ยตื่นแล้ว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  มันคงรำคาญคนน่ะ
นี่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 โคล่า
มันคงรำคาญคนนั่นเกาขนอยู่นั่นน่ะเกาอยู่ชี้อยู่นี่ชี้ชี้
เห็นไหม เห็นไหม
ชี้เขาเห็นเขาชี้อยู่
ที่เห็นไหม
นี่ไงเขาชี้อยู่เนี่ยอีทิว
นี่ใช่ไหม โคล่าทำอะไรอยู่คะ
ทิวทิวเนี่ยนานๆทีจะได้เห็นตัวที่ตื่นอยู่เพราะบอกว่าจริงๆโคอาล่าเนี่ยวันหนึ่งเขานอนประมาณยี่สิบชั่วโมง ตื่นแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นก็คือตื่นมากิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้ นี่คานคานไปแล้วไปแล้ว
ยืนรออยู่
ไม่แต่ตอนแรกอะคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทิวจะมองเห็นไหมเพราะว่าอยู่บนต้นไม้ค่อนข้างไกลแล้วก็สีเขาค่อนข้างใกล้เคียงกับต้นไม้ใช่ไหม
อืม ใช่
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับเวลาเราชี้ให้เขาดูอะเขาจ้องจ้องอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พอเราจะรู้เลยว่าเขาเห็นเพราะเขาอื้ออื้อแล้วเขามองมองแล้วเขาแบบชี้ตามเขาเลยอ๋อเอ้ยเด็กนี่เห็นไกลแล้วนะเนี่ยเออ
ใช่ แล้วก็ชี้ตามด้วย เห็นเห็น สมใจแล้วได้เห็นใกล้ๆได้เห็นที่มันไม่นอนอันนี้คือสมใจ <laughs> คือทุกตัวตั้งแต่เข้ามานอนหมดตัวนี้ไม่นอนคือส่วนใหญ่เขาจะกินกลางคืนหากินกลางคืนนี่คือโชคดีมากที่เราได้เห็นตัวนี้นะครับ
เออ นี่
น่าจะหิวแหละก็เลยแบบตื่นมากิน
นี่หรือว่ามันเจ็ตแลก
มันอยู่ที่นี่มันสัตว์ประจำถิ่นออสเตรเลียคือในนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับสภาพแวดล้อมคือเป็นสภาพแวดล้อมของป่าจริงๆนะครับแล้วก็ในบริเวณของโคอาล่าวอล์กตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามีประมาณ สี่ห้า ตัวเขาพยายามจำลองทุกอย่างให้เป็นป่าจริงๆให้เขาได้ใช้ชีวิตจริงๆของในป่าแล้วก็ให้เราเนี่ยเข้ามาศึกษาวิถีชีวิตของเขา
อืมอุ้ยอืออือนี่ไงอืออืออือ
เสร็จที่โคอาล่าและโคอาล่าแบบจุใจถือว่ามาถึงออสเตรเลียแล้ว <laughs> คือวนแบบเราโชคดีมากเลยนะเริ่มต้นด้วยแบบเห็นแบบนอนอยู่เห็นไกลๆเริ่มขยับเริ่มนู่นเริ่มนี่จนมาถึงสุดท้ายนี่คือใกล้มากๆแล้วก็ตื่นหันมองกล้องกินอาหารโชว์อีกคือ
เห็นอื้อด้วย
ครบทุกอย่างที่เป็นโคอาล่าเห็นเห็นเห็น
เธอเห็นปะ ตอนอื้ออะ
เขตที่ต่อไปเราจะไปกันที่ Churchill Farm นะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ดังใน Phillip Island แล้วก็สามารถซื้อ pass ได้นะครับ คือโคอาล่าแล้วก็
ใช่แล้ว
Churchill Farm แล้วก็ Penguin Parade เป็น
กวิน
สาม สาม ที่ที่เป็น pass กันนะครับ แล้วก็ราคาจะถูกลงนิดนึง ถ้าเกิดใคร plan ไว้ว่าจะมาทั้ง สาม ที่ก็แนะนำว่าซื้อ pass ก็ดีเช่นเดียวกัน
ทิวตามใคร
ทิวตามไม่ทันแล้ว
ทิวตามใคร
ทิวตามนกยูงไม่ทันแล้ว
วิ่งกระดึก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 
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอ let's go ไปรีดนมวัวนะครับ ตอนนี้บ่ายสองสิบนาทีแล้ว แล้วก็ต่อด้วย ตัดขนแกะ แล้วก็มีหมาด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กิจกรรมที่ Churchill Farm
อ๋อ
ไหนจับดิ
ทิวทิวรีดนมวัว ไกลดิ
Swap over.
อะไรอีก ตัวอะไรอีก
ดัก โอ้ ดักดัก โอ้ แบ๊เบาๆเบาๆแบ๊แบ๊เบาๆนุ่มๆเห็นไหมนุ่มๆ ทิว enjoy มากครับ ทั้งรีดนมวัวเมื่อกี้ก็จะไปจับเขาแล้วใช่ไหม แล้วก็เมื่อกี้ไปวิ่งจับไก่จับเป็ดด้วย ชอบมาก แกะ แพะ กระต่าย สัตว์เยอะมาก เดี๋ยวไปดูเขาตัดขนแกะกันดีกว่า ไปไหมทิวไหม
ไป
ทำไมแกะถึงเป็นอย่างนี้ดูสิ แกะไม่มีขนแล้วเพราะเขาโดนตัดมาแล้ว ไปดูตรงนู้นกันไป
The sheep
That's all right, no worries. เออทิวจับไหมทิวจับไหม นิ่มๆเลย sheep sheep wool ขนแกะครับ
I had no business. I said, is this where you buy the gasoline? Yeah. Might you have an A T M machine?
That's a sheep sheep sheep
A little sip of Coca-Cola.
เย้ปรบมือ เย้ ปรบมือ เป็นยังไง เป็นยังไง
Do you enjoy this one?
You enjoy this place?
You enjoy?
Churchill Farm รู้สึกจะเป็นที่ที่ทิว enjoy สุดเลยนะ
ชอบมาก
ยิ่งมีตรงที่เป็นหมาต้อนแกะนี่เขาชอบมากเลย มันแบบมันวิ่งเร็วไง และแกะมันก็เยอะ เอ้า ใส่หมวกสิจะได้เท่ๆไงหล่อๆไง โอ้โห วันนี้แต่งตัวแบบหล่อมากเลยนะ
ใช่ มันมีจับเป็นแบบ
โอ้โห
ฝรั่ง
หลังรามสาม หลังรามสาม ใครหลังรามสาม ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นี่ หลังรามสาม <laughs> วัดได้หลังรามสาม
แกะร้องงี้เหรอ ฮะ
จุดนี้นะครับที่ผมกำลังเดินอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่า The Nobbies นะครับ เป็นจุดที่ผมลงมาคนเดียว คุณเมษากับทิวทัศน์นะครับ รออยู่บนรถนะครับ เพราะว่าฝนตกปรอยๆครับ แล้วก็ลมแรงมาก ถ้าเกิดมีเสียงลมเข้าไปเนี่ยต้องขออภัยนะครับ เป็นจุดเหมือนคล้ายๆกับบูรไมเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าเป็นทางเดินที่เราสามารถเดินได้ เป็นจุด inland ครับของฟิลิปไอแลนด์อีกมุมหนึ่งละกัน อยู่ทางแบบจุดที่ไกลที่สุดเลยที่รถสามารถขับมาได้นะครับ สวยงามมาก อยากจะให้ได้เห็นกันนะครับนี่นะครับ นี่ครับแบบด้านหลังผมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือโอ้โห ถือว่าสวยงามจริงๆแหละธรรมชาติยิ่งใหญ่มาก และเขาบอกว่าบางฤดูกาลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะฤดูกาลเดียวกับที่วูลาไมก็คือช่วงเมษนะครับ หรือว่าพฤษภาคมไปจนถึงตุลาคม เราจะมีโอกาส ถ้าดวงดีนะ จะได้เห็นวาฬครับ กระโดดขึ้นมาแล้วก็ทิ้งตัวเหมือนในรูปเนี่ยเขาบอกว่าบริเวณนี้เนี่ยสามารถเห็นได้หมดเลยครับ นี่เรามากันช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็ขาดไปเดือนหนึ่งครับ ก่อนกลับ Melbourne ครับที่ฟิลิปไอแลนด์เรายังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ยังค้างคาที่เราต้องมากัน ก็คือที่ฟิลิปไอแลนด์ Wildlife Park Wildlife Wildlife ไม่ใช่ Wildlife
ตกลงชื่ออะไรนะ
Phillip Island Wildlife Park
ถึงแล้วอยู่หน้าทางเข้า
ใช่แต่ว่า
แต่เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
นี่รถจอดกันรั้วปิด close
เอาแล้วไงอ่ะ
close close
ปิดวันพุธกับวันพฤหัส
วันนี้วัน
ศุกร์เปิดครับ แต่เปิด สิบเอ็ดโมง
โอ้ย
อะไร
โชคดีมาก
ทำไม
ก็ตอนแรกเราจะมาเมื่อวาน
เออ
เมื่อวานวันพฤหัส
ปิด
ปิดแต่เราเปลี่ยนแผนเรามาวันนี้แทนวันศุกร์
ถูกต้องโอเคแต่ว่า
แต่ก็ยังปิดอยู่ดี <laughs>
ปิดอยู่ดี เรามาก่อนเวลาประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาเปิด จริงๆไม่รู้หรอก จริงๆขับมาตั้งใจก็คือตั้งใจมาแหละ ระหว่างรอนะครับก็เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าที่ฟิลิปไอแลนด์เนี่ยมันจะมีไฮไลท์ที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือ Penguin Parade นะครับ ซึ่งเราไปดูมาแล้ว
เมื่อวานเออ
เมื่อคืนนี้ใช่ ใช่ทิวชอบมากนะครับ ก็เมื่อคืนไปดูมาแล้ว แต่เขาห้ามถ่ายทั้งรูปแล้วก็วิดีโอเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาฝากกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ใกล้ชิดกับเพนกวินมาก วิถีชีวิตเขาเนี่ยคือตอนเช้าหรือตอนอะไรเงี้ยเขาจะออกไปหาอาหารในกลางทะเลครับ แล้วก็กลับมาตอนกลางคืน เมื่อวานประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก็ขับเขาก็จะกลับเข้ามาที่ชายฝั่งแล้วเขาก็จะมานอนพักบนชายฝั่ง เห็นเยอะมากเห็นดีมาก โอเคสวนสัตว์เปิดแล้ว let's go
เย้วู้ฮู
อย่าลืมมาแล้วกันสำห้รับเพนกวินก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้แนะนำเลย โอเค เข้ามาอยู่ใน Wildlife Sanctuary นะครับ ของ Phillip Island
ไม่ใช่ Wildlife Sanctuary
Wildlife Park
Phillip Wildlife ตอน นี้
Wildlife Park
เข้ามาอยู่ใน Phillip Wildlife Park
โอเค Wildlife Sanctuary นั้นอยู่ที่ทัสมาเนียนะครับ เราไปมาแล้ว
ใช่
ก็ที่นี่ก็สัตว์เยอะแยะมากมาย คือเขาปล่อยนกแก้วอ่ะ parrot บินแบบบินว่อนอยู่ในนี้เลยนะ ว้าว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 ดูสิ เนี่ย บินมาเต็มเลยอ่ะ นี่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 ไอเห็นเมื่อกี้จิ้งจอกหรือเปล่า Where's the fox? I saw the fox. You see the fox? Wow. ฮะทิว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 โอ้โหทิวทิววอลลาบีวอลลาบีนี่ไง นี่ไง อือหือ อือหือน่ารักไหม โอ้โห โอ้โห เย้ไปดิ
วอลลาบีมองก็
วอลลาบีเดี๋ยวถ่ายอะไรผมครับ
โอเค ข้างในที่นี่นะคะก็คือดีมากๆเลยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเหมือนสวนสัตว์ที่แบบเปิดอะ
สวนสัตว์เปิด
ให้เราได้แบบใกล้ชิดกับสัตว์ได้เลย ซึ่งสัตว์ที่เจอหลักๆที่ออสเตรเลียนะคะ เจอเยอะมากก็คือวอลลาบีจิงโจ้เล็กนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็พวกจิงโจ้แคนการ
โคอาล่าเมื่อกี้ที่ผ่านมาไง
ูอะไรต่างๆโคอาล่าใช่ เจอจิงโจ้สายพันธุ์ใหม่ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ <laughs> จิงโจ้ มีเพาส์ด้วย ไม่ใช่ตัวเมียนะ นี่เป็นตัวผู้ สำหรับที่นี่นะคะ ตอนที่ซื้อตั๋วมาเนี่ย เขาจะมีให้ถุงอาหารมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถซื้ออาหารเพิ่มเติมได้ รู้สึกเขาจะคิด
หนึ่ง
ถุงละหนึ่งออสนะคะ
เขากำลังกินให้กินใบไม้อยู่ เนี่ยเป็นฝูงเลยครับ กำลังกินต้นไม้อยู่ใบไม้อยู่ แต่พอเราเข้ามาอาหารนี่น่าจะอร่อยกว่ามันรู้มันเลยจะมาแล้ว
มาแล้ว มันกำลังชุมนุมอยู่พี่
โอ้โหเป็นฝูงใหญ่มาก กินนมอยู่นี่อันนี้เห็นครั้งแรกเลยนี่คือตัวเมียและเป็นถุงหน้าท้องแล้วลูกเขากำลังกินนมอยู่ครับ พอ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 แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ ให้เขาดูให้อย่าไปกวนเขา
ที่นี่นอกจากสัตว์ออสเตรเลียที่เราพูดไปนะคะ ว่าเราเห็นเยอะมากมายอย่างพวกแบบวอลลาบีแล้วก็จิงโจ้ต่างๆ ในสวนสัตว์นี้ที่มีเยอะมากๆคือนกทุกคนนกหลากหลายชนิดมากๆ ใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ว่าบางอันเราอาจจะถ่ายเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราจะเก็บมาฝากกันใช่
ส่วนใหญ่ตัวเล็กเนี่ยแต่ว่าสีสันสวยมากนะ
ใช่
ใครชอบนกผมว่าน่าจะ
เป็นนกแบบแปลกๆอ่ะที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
work อยู่ ไม่เคยเห็นเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาอีกโซนหนึ่งเป็นโซนของวอมแบทอ่ะเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเหมือนกันของออสเตรเลียเดี๋ยวเราจะมาตามหาวอมแบทกัน
ใช่ อยู่ในรูหรือเปล่าตัวตัวละลินน่าจะเข้าได้นะรูนี้มันใหญ่นะละลินเข้าไปได้ไหม
ฮะ
เข้าไปตามวอมแบทให้หน่อยได้ไหมไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
เนี่ยน่าจะเป็น habitat มันจริงๆเนี่ย
ใช่เพราะเขาบอกโซนนี้คือโซน habitat ของวอมแบทนะครับ
เห็นไหม โอเค ไม่เจอนะคะวอมแบท
<laughs>
รอมานานแล้วก็พยายามหาตามรูต่างๆ แล้วแต่ว่าไม่เจอมันน่าจะหลับอยู่หรือเปล่า
เดาว่าอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ประมาณเที่ยงเขาอาจจะเข้าไปพักผ่อนในบ้านเขาก็เป็นไปได้
ใช่ เฮ้ย เห็นแล้ว
อะไร
เห็นแล้ว blue tongue lizard blue tongue lizard
อ๋อ อุ้ยอีกสองตัวอยู่บนโคนไม้
เออ
มีหรือเปล่าตรงเนี้ย Lace Monitor
Where?
นั่นไงมันยืดหัวมานั่นน่ะ
Isn't it that one on the trunk?
นี่มันยืดหัวมานี่
ฮะ
เห็นหัวมันปะ จากขอนไม้อ่ะ เฮ้ยแปลกมาก นั่นหัวมัน
มันเหมือนมันเหมือนต้นไม้เลยอ่ะ อันนี้เหรอที่ยื่นออกมาเนี่ยนะ
นี่ไง บนหัวมันอ่ะเออ
ใช่เหรอพี่
ใช่
เออ
นั่นน่ะหัวมัน ระวังนะเป็ดมันดุนะเป็ดเนี่ย เป็ดในตัวนั่นเลย อืม
เบดมาจิงโจ้หนีเลยแงว
นั่งถ่ายรูปมายืมมาถ่ายรูปกับฉัน มันใกล้เกิน
อ้าว
มันคิดว่าฉันเป็นแคนการูตัวใหญ่
ฮ่า ฮ่าฮ่า
มีลูกหน้าท้องเหมือนกันนักกล้ามให้นักกล้าม มันอิ่มแล้วคนป้อนเยอะตัวนั้นน่ะ ให้นักกล้ามก็ได้มา โอ้โห โอ้ที่ทิวโอ้โห
อ๋อใกล้มาก
โอ้โห
ใกล้มาก
kangaroo you can touch him เบาๆ
ทิวทัชมาแล้ว
you ทิว touch หน่อยทิว touch
ทิวทัช
touch touch
ทิวทัชมาแล้วนี
เบาๆเบาๆโอเค
่ เก่งมาก
อันนี้เป็นเหมือนออเดิร์ฟที่แบบว่ามีตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้หนึ่งตัวที่เป็นนักกล้าม
เออ
เหมือนคอยต้อนรับอยู่ด้านหน้านะครับแต่ด้านในเนี่ยที่เป็นที่ใหญ่ๆเนี่ย
เออ
มีเป็นฝูง
เป็นฝูง
เป็นร้อยเขาบอกเป็นร้อย ดงแคนการู นอนอยู่ตรงนี้นอนอยู่ในป่า มหาศาล ใครหิวมา ใครหิวมาลุมเลย คือมันเยอะมากคือไม่ต้องกลัวเลยว่ามาแล้วจะไม่เจอแคนการูนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของออสเตรเลียไปแล้ว โอ้โห โอ้โห บรรยากาศดีแล้วก็ที่เขาใหญ่มากนะครับก็ทำให้เราเดินได้แบบทั้งวันเลยล่ะ แล้วก็มี สัตว์เยอะแยะมากมาย enjoy แน่นอนนะครับกับครอบครัวที่มากันแบบนี้เด็กๆชอบแน่ๆสุดท้ายนะครับไปดูนกอีมูกัน
ใช่
นี่กระโดด
ถึงแล้วไฮไลท์ที่พี่อยากเจอ
มันเคยเจอแล้วฉันอะเคยเจออีมูก็บอกฉันไปแอฟริกามาไปอะไรมาเคยเจอจิงโจ้ไม่เคยแต่บอกว่าไฮไลท์จริงๆอยู่ที่จิงโจ้มากกว่า
ไม่ใช่
จิงโจ้ที่แบบเยอะมากๆเลยนะ
เออ
ไอ้ตัวนี้ baby น่ารักมากเลย นี่ตัวนี้น่ารักมากเลย จิงโจ้ที่นี่จริงๆมีสองแบบนะคือแบบนี้ที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็จะมีตัวนั้นตัวหนึ่งที่เป็นสีแดงเขาเรียกว่า
ใช่
red kangaroo ใช่มันจะเป็นสองสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันอีโม
Red Kangaroo นกอีมู เขาบอกว่ากินดุมาก นี่นี่นี่โอ้โห
ปั๊บ ปั๊บโอ้โหดุจริงดุมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนื้อหลุดไหมพี่ ยังอยู่ครบไหม
ครบยังครบอยู่โดนโดนดึงนิ้วอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บเนี้ยแต่มันไม่คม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 
ลลินเขาเดินแบบแฟชั่นมากเลยอะดูดิ ดูขาเขาดิ ดูขาเขาดิ เขาแบบตัวเป็นอย่างนี้เลยนะ ฮะ ฮะ แฟชั่น แฟชั่น นี่นี่จิกปลายเท้า จิกปลายเท้า เชิดคอ สนุกสนานไหมคะทุกคน สนุกมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Phillip Island Wildlife Park นะคะ ก็คือเด็กๆ enjoy สุดๆ ไปเลย ตอนนี้เราก็เดินรอบใหญ่ครบรอบ park แล้วเห็นสัตว์นานาชนิดมากมาย
ถูกต้องที่บอกไม่ไหวแล้วนะครับก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไป ที่รถนะครับแล้วก็ขับกลับ Melbourne กันแล้วก็ขอปิดคลิป Phillip Island ที่นี่เลยละกัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง YouTube New Chaiyapol แล้วก็ Facebook ตะลุยแหลกแหวกโลกด้วยนะจ๊ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับผม
เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายทิวบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย